รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สตรีพิการน่ะไม่ค่อยมีอาชีพใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่มีรายได้พอเขาไม่มีอาชีพไม่มีรายได้เนี่ยความที่จะมีศักยภาพหรือมีความภาคภูมิใจในตัวเองเนี่ยมันก็จะแทบไม่มีเลยมันก็ยังมีความคิดเดิมๆฝังอยู่นะคะคือก็ยังมองว่าผู้หญิงพิการเนี่ยไม่อยากให้มีแฟนไม่อยากให้มีครอบครัวเข้าใจซึ่งกันและกันมันจะได้เกิดพลังจะให้สังคมอะค่ะเห็นว่าสตรีพิการอะเขายังมีการพัฒนากันอยู่แล้วเขายังมีการขับเคลื่อนเดินไปข้างหน้ากันอยู่
ค่ะ
เพราะความใส่ใจคือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์ สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกัลยายลนะคะ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมได้รู้จักและเข้าใจสตรีพิการมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งค่ะที่เราได้รับเกียรตินะคะ จากสตรีพิการคนหนึ่งนะคะ ที่เพชรคิดว่าน่าจะเป็นเขาเรียกเป็นกุญแจดอกหนึ่งที่สำคัญของวงการสตรีพิการนะคะ หรือว่า Key Person นะคะ เธอเป็นนายกสมาคมสตรีพิการประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวให้เธอแนะนำตัวเองกันนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนางสาวศุภวรรณ เฉยศิรินะคะเป็นนายกสมาคมสตรีพิการประเทศไทยค่ะ
ค่ะ เรียกว่าพี่จอยก็ได้นะคะพี่
ค่ะได้ค่ะยินดี
ค่ะ แต่ดูแล้วเนี่ยลักษณะภายนอกของพี่จอยดูเหมือนไม่ใช่เป็นคนพิการเลย อันนี้พี่จอยมีความพิการอะไรคะพี่
ค่ะจริงๆพี่เป็นโปลิโอขาซ้ายนะคะคือเป็นมาตั้งแต่เล็กแล้วค่ะแต่พี่โชคดีนิดนึงพี่ได้รับการผ่าตัดยืดกระดูกอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เอ่อมันเลยทำให้ถ้าเวลาที่พี่ไม่เดินเนี่ยคนทั่วไปจะเอ่อเห็นว่าไม่เห็นความพิการของพี่แล้วก็จะไม่รู้ว่าพี่พิการ
ตอนนี้คือพี่ก็เป็นนายกสมาคมสตรีพิการประเทศไทย ทำอะไรบ้างคะพี่ในส่วนของสมาคมเนี่ยค่ะ
ค่ะ คืองานหลักๆของสมาคมสตรีพิการประเทศไทยนะคะเราจะเน้นในเรื่องของการพิทักษ์สิทธิ์
อืม
แล้วก็การส่งเสริมการมีอาชีพของสตรีพิการนะคะ
ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกค่ะส่วนใหญ่อะไม่ว่าคนที่พิการหรือไม่พิการน่ะสตรีอะค่ะมักจะไม่ค่อยมีบทบาทส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของแม่บ้านแม่บ้านอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ค่อยมีอาชีพแล้วก็ไม่ค่อยรู้ในเรื่องของ
ค่ะ
สิทธิ์ของตัวเอง
ค่ะ
ยิ่งพอมาเป็นสตรีพิการนะคะเรื่องสิทธิ์แทบจะเข้าไม่ถึงเลย
อืม
เราในฐานะที่เป็นสตรีพิการคนหนึ่งนะคะแล้วก็มาเป็นผู้นำเนี่ยค่ะเราก็เลยเห็นปัญหาตรงนี้ค่ะก็คือเรื่องของการพิทักษ์สิทธิ์เรื่องของการส่งเสริมสิทธิ์แล้วก็ในเรื่องของการที่จะทำยังไงให้สตรีพิการเนี่ยมีอาชีพค่ะ
อันนี้ก็คือ อย่างเช่นเรื่องอาชีพ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องสำคัญนะพี่นะ เพราะมันเป็นรายได้
ค่ะพอเห็นประจักษ์แล้วว่าสตรีพิการน่ะไม่ค่อยมีอาชีพใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่มีรายได้พอเขาไม่มีอาชีพไม่มีรายได้เนี่ย ความที่จะมีศักยภาพหรือมีความภาคภูมิใจในตัวเองเนี่ยมันก็จะแทบไม่มีเลยก็เลยคุยกับทางสมาคมคนพิการจังหวัดอ่างทองนะคะแล้วก็สมาคมคนพิการภาคตะวันออกอะค่ะเราก็เลยจับมือกันร่วมกันทำโครงการขึ้นมาในมาตราสามสิบห้านะคะ
ค่ะ
ในการสอนในเรื่องของการตัดเย็บนะคะในเบื้องต้นก่อนเราก็เลยทำในเรื่องต้นแบบของกระเป๋าออกมาเป็นห้ารูปแบบในการที่จะทำออกมาจำหน่ายอะค่ะ
ค่ะ ขอดูหน่อย ค่ะ มีไหม มีโชว์ใช่ไหมวันนี้?
มีค่ะวันนี้นะคะเรามีกระเป๋ามาโชว์ด้วยนะคะ
ค่ะ ฝีมือของสตรีพิการของเราเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ เราทำเองทั้งหมดเลยค่ะตั้งแต่การ
อ๋อ
สร้างแบบนะคะการทำแพทเทิร์นการตัดการเย็บ
ค่ะ อ๋อ
ทุกขั้นตอนของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดอะค่ะเป็นฝีมือของคนพิการทั้งหมดเลย
ค่ะ คือโดยใช้มาตราสามสิบห้า
นะคะ
ใช่ไหม?
ใช่ค่ะเอ่อมาตราสามสิบห้าเนี่ยค่ะก็จะเป็นอย่างที่บอกว่ามันจะเป็นเอ่อความช่วยเหลืออื่นใดในเรื่องของกฎหมายใช่ไหมคะในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพคนพิการนะคะ
ค่ะ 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 เนาะ
ค่ะมาตราสามสิบห้าเราใช้ในการอบรมสอนอย่างเดียวก่อนค่ะ
อืม ค่ะ
แต่พอมาตัวเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้มาตราสามสิบห้าค่ะ
ก็คืออบรม หกร้อย ชั่วโมงที่พี่ว่าใช่ไหมพี่?
ค่ะหกร้อยเก้าชั่วโมงค่ะใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้วางขายที่ไหนบ้างคะพี่?
อันนี้ตอนนี้พอดีเราทำในเรื่องของหน้าร้านอยู่นะคะ
ค่ะ
เอ่อ Enjoy Shop อะค่ะจะอยู่ที่ชลบุรีนะคะ
อ๋อ
ก็จะเป็นการนำร่องว่าเออเราผลิตสินค้าออกมาแล้วมีสินค้าแล้วเราก็เปิดร้านขึ้นมาเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของคนพิการเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเอ่อตอนแรกๆก็จะไปได้ดีมากเลยค่ะ
อืม
แต่จะมามีช่วงหลังที่ประสบปัญหาในเรื่องของโควิดเหมือนกันก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะตอนนี้เราก็เลยพยายามกำลังจะทำในเรื่องของการค้าขายออนไลน์อยู่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืม
เนี่ยค่ะรูปแบบ
อ๋อมีเป็นเป้
ค่ะรูปแบบของเราก็จะมีเป็นคอลเลกชันเลยอะค่ะ
อา เป็นเป้ เป็นชุดนะจ๊ะ
ค่ะจะเป็นชุดเลยก็จะมีกระเป๋าพี่น้องนะคะแล้วถามว่าสิ่งสำคัญเป็นตัวชูโรงของกระเป๋าของเราก็คือมันเป็นผ้านะคะมันเป็นวัสดุที่ทอจากผ้าเนื้อหนาอย่างดีผ้าแคนวาสแล้วก็มีการเคลือบกันน้ำอีกอะค่ะ
ค่ะ อา
แล้วสิ่งสำคัญก็เลยกระเป๋าเรานี่นะคะน้ำหนักเบาค่ะค่ะหรือจะติดต่อมาส่วนตัวก็ได้นะคะตอนนี้ยังเป็นเบอร์ส่วนตัวอยู่เพราะว่า
ทีนี้ อืม
พอดีเพจเรายังไม่เรียบร้อยนะคะ
อาถ้างั้นเดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวขึ้นเบอร์ส่วนตัวนะคะของพี่จอยให้ ใครที่สนใจ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของสตรีพิการที่ทำเองนะ อาจจะมอบเป็นของขวัญปีใหม่
ใช่ค่ะ
หรือว่าอาจจะมอบเป็นของขวัญตามเทศกาลใดๆเนี่ยนะคะก็ได้นะ
ค่ะ
ทีนี้ย้อนกลับมาถามในเรื่องของงานของทางสมาคมที่พี่จอยตอนนี้เป็นนายกสมาคมอยู่นะคะ ในเรื่องของการพิทักษ์สิทธิ์
ค่ะ
คนพิการเนี่ย เราจะเห็นได้นะคะ ตามหน้าข่าวหนังสือพิมพ์ ตามหน้าสื่อทั้งหลายเนี่ย เรื่องของการที่คนพิการ ผู้หญิงพิการเนี่ยโดนล่วงละเมิด ช่วยเหลือยังไงบ้างคะพี่
ค่ะ จากที่ผ่านมานะคะ พอดีสมาคมสตรีพิการเนี่ยก็ก่อตั้งมาปีนี้เป็นปีที่สี่นะคะ
ค่ะ
ขอแนะนำกัน ก็จะมีเคสที่ที่ประสบแบบนี้ค่ะ อยู่สองเคสนะคะ เอ่อ เคสแรกเนี่ยค่ะ เราก็ส่งต่อ เพราะว่ามันเป็นเคสที่เจอที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
อืม
อ่า เราเองก็ เอ่อ ลงไปสอบถามตัวของคนพิการที่ถูกล่วงละเมิดแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของพ่อเลี้ยง
อืม
หรือ เอ่อเคสแรกที่เจอนะคะ
ญาติ
ก็จะเป็นพ่อเลี้ยง แล้วน้องเนี่ยก็จะเป็นพิการซ้ำซ้อนนะคะ ก็คือพิการทางการเคลื่อนไหวแขนขาอ่อนแรงด้วย แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของสติปัญญาเข้ามาด้วยเนี่ยนะคะเขาก็ไม่ยอมรับอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
จนจับได้คาหนังคาเขา แม่เขาก็เลยบอกว่า ครูหนูตัดสินใจละ คือเลือกลูกใช่ไหมคะ แต่ว่าพ่อเลี้ยงเขาก็ไม่หยุดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแนะนำเขาว่าพาเขาไปพบกับทางพมจ.ค่ะ ของจังหวัดต่างจังหวัดนะคะ ก็จะเรียกพมจ.
แล้วตรงนี้เรามีวิธีการเยียวยายังไงพี่ไม่ให้มันเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้อีกซ้ำๆ
อันเนี้ยค่ะ ค่ะ ก็เลยคุยหารือกันทางพมจ.ด้วยอะไรด้วยเงี้ยค่ะ เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะคะ ก็จะต้องไปสู่กระบวนการของกฎหมายละ เพราะว่าไม่สามารถที่จะตกลงหรือรอมชอมกันด้วยปากได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องไปแจ้งความอันเนี้ยค่ะ
อืม
เคสนี้ก็จบไปถึงว่า ไปแจ้งความแล้วก็ดำเนินคดีกับตัวคุณพ่อเลี้ยงไป เคสแบบนี้ดูเหมือนกับว่าโอเคมันก็จบแล้ว จะถามว่าตัวเด็กอะค่ะ มันไม่จบอะค่ะ
มันมีรอยแผล
ใช่ค่ะ แล้วน้องต้องได้รับแบบโอ้โห อันนี้เห็นแล้วสงสารมากเลยค่ะ มันเหมือนมันเป็นแผล
อืม
อยู่ในใจเขาอะค่ะ แล้วเขาไม่ ไม่ยินดีที่จะเข้าใกล้ผู้ชายคนใดทั้งสิ้นเลย
ค่ะ ก็ในที่สุดก็คือเราอาจจะต้องไปประสานงานกับทางมูลนิธิปวีณานะพี่เนอะ เพื่อที่จะทำงานร่วมกัน มันต้องมีหลายหน่วยงานแล้วแหละที่จะต้องเข้ามาช่วยเหลือกันตรงนี้นะคะพี่อืม
ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะโดยกำลังของเราก็ได้แค่นี้ค่ะ
โอ้แต่
ตามทำเต็มที่ค่ะ
ค่ะ โอ้ พูดถึงทำหลายด้านเหมือนกันนะคะ น่าสนใจ
ค่ะ
ที่เราจะได้คุยกันนะพี่นะ
ค่ะ
ยังมีเรื่องราวเรื่องด้านอื่นๆนะคะ ที่น่าสนใจที่ทางสมาคมสตรีพิการประเทศไทยเนี่ยนะคะ ทำอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกับพี่จอยหรือว่าพี่สุภวรรณกันค่ะ
ในครอบครัวต้องดูแลหมดทุกอย่าง แต่เมื่อสตรีพิการคนนั้นน่ะ ได้พัฒนา ได้มีอาชีพ เริ่มมีอาชีพ มันจะมีจุดสร้างความเข้าใจให้กับ ครอบครัวต่างๆ
โอ้ยช่วงที่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของงานเนาะของพี่จอยที่ทำมา ซึ่งก็เยอะมากหลายด้าน ทำแทบจะทุกด้านเลยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็น่าสนใจนะพี่ เพชรเองเพชรก็ยังสนใจเลยอะไรเงี้ยค่ะ สงสัยเหมือนกันว่าเพราะอะไรเนี่ยพี่ถึงสนใจในเรื่องของของเรื่องของการผลักดันงานด้านคนพิการโดยเฉพาะสตรีพิการเยอะมากเลย
ต้องต้องอย่างนี้นะคะ คือตอนที่พี่เรียนนะคะสมัยที่พี่เรียนแล้วก็ทำงานเริ่มทำงานนะคะ
ค่ะ
ก็คือไปรู้จักกับน้องกลุ่มหนึ่งคือเป็นน้องคนพิการเป็นสตรีพิการเหมือนกัน
อืม
ชื่อกลุ่มเพื่อนนะคะ
ค่ะ เพื่อนสองพันป่ะเพื่อนสองพัน
แล้วพอ ค่ะกลุ่มเพื่อนสองพันค่ะน้องอ้อนะคะนั่นนะคะตอนนั้นนะคะพอวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้ไปเป็นอาสาสมัครช่วยงานเขาอะค่ะ
อ๋อรู้จักรู้จัก ค่ะ อื ม
แต่ว่าด้วยเวลาที่น้อยอะค่ะ เราก็ช่วยได้นิดๆหน่อยๆเราก็ไม่ได้ทำอะไรจริงๆจังๆเหมือนกันนะ
ค่ะ อา
อ่าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยในฐานะที่เราก็เป็นสตรีพิการคนหนึ่งแล้วก็ได้รับการศึกษาสร้างอาชีพมีรายได้ของตัวเองมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าเออเนี่ยเดี๋ยวฉันน่ะ ในบั้นปลายเนี่ยไม่อีกไม่นานนี่แหละฉันอยากจะมาทำเรื่องของงานสตรีพิการจริงๆจังๆนะคะ ก็เลยเตรียมตัวอยู่ห้าปีอะค่ะในการเก็บเงินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะเพื่อเตรียมตัวแล้วก็ลาออกจากงานประจำอะค่ะเราก็เลยมาผลักดันเรื่องของงานสตรีพิการจริงๆจังๆก็เลยมาทำเรื่องของสมาคมจริงๆจังๆเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
เอ่อ คือตอนเนี้ยยุคสมัยนี้เนี่ย ในความเห็นของสังคมทั่วไปที่เขามองคนพิการเนี่ย ดูเหมือนว่าสังคมเราเนี่ยก้าวหน้าไปมากแล้วนะพี่เนาะ แต่ว่าในมุมมองที่เขามองผู้หญิงพิการเนี่ย พี่คิดว่าเขามองยังไงบ้าง มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะถามว่าในปัจจุบันนะนะคะมันก็ยังมีความคิดเดิมๆฝังอยู่นะคะคือก็ยังมองว่าผู้หญิงพิการเนี่ยไม่อยากให้มีแฟนไม่อยากให้มีครอบครัวกลัวถูกหลอกกลัวมีลูกแล้วจะดูแลยังไงจะเลี้ยงลูกไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังมีความคิดเนี้ย
ค่ะ
ยังอยู่แต่ถามว่ามันยังหนักหน่วงเหมือนเมื่อสมัยก่อนไหมมันก็คือเหมือนกับว่าเบาบางลงแต่ก็ยังมีอะค่ะ
ค่ะ คือมันเป็นการใช้ชีวิตตามปกติของของมนุษย์นะนะพี่เนาะในการที่จะมีครอบครัว
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางอะไรอย่างงี้เขามีมีทัศนคติยังไงบ้างพี่
อืมอย่างที่
การไปนู่นไปนี่การเดินทางใช้ชีวิตทั่วไป
ค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะในกรุงเทพเนี่ยผู้หญิงพิการเนี่ยในเรื่องของสิทธิ์เรื่องพวกนี้ยังเหมือนกับว่าโอเคได้รับการพัฒนาได้รับการปรับเปลี่ยนไปเยอะแล้วแต่ในต่างจังหวัดอะค่ะยังเรียกว่ายังขับเคลื่อนหรือเปลี่ยนแปลงความคิดพวกนี้ได้น้อยมากได้ช้ามากค่ะ
อืม คนพิการหรือว่าผู้หญิงพิการเนี่ย จะต้องทำยังไงดีอะถึงจะลืมตาอ้าปากได้อะพี่เนาะไม่งั้นมันยากมากนะ
เนี่ยค่ะพี่ค่ะพี่ถึงได้เอ่อเหมือนกับว่าไปฝังตัวอยู่ตามพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราจะเราก็คุยกันหารือกันใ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 นผู้นำคนพิการหลายๆองค์กรนะคะว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะเราถึงจะทำให้เขาเปลี่ยนทัศนคติหรือมุมมองไปได้เราก็เลยคุยกันว่าเราต้องทำตัวอย่างของคนพิการสตรีพิการเนี่ยที่ได้รับการพัฒนาแล้วมีโอกาสแล้วมีการสร้างอาชีพแล้วหรือมีครอบครัวที่ดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม อืม
พยายามสร้างตัวอย่างพวกนี้ให้มันเกิดขึ้นมาในสังคมเยอะๆ
เราน่าจะ เรา เราจะเผยแพร่ เผยแพร่ยังไงดีให้คนเนี่ยเนาะได้เข้าใจแล้วก็ได้ ได้รู้จักเรา แล้วก็เข้าใจเรามากขึ้นอะนะคะพี่ พี่คิดว่าเราน่าจะทำยังไงดี
เอ่อในในมุมมองของพี่นะคะ การที่จะเปลี่ยนอะไรได้สักอย่างอะต้องเกิดจากความเข้าใจของตัวเขา
ใช้เวลา อืม
ถ้าเขาฟังอย่างเดียวแล้วเขาไม่เข้าใจ
อืม
ถามว่าวันนี้เปลี่ยน แต่พรุ่งนี้ก็กลับไปเป็นความคิดเดิมๆอีก เพราะไม่มีความเข้าใจใช่ไหมคะ ต้องทำยังไงก็ได้ ซึ่งเปลี่ยนให้ตัวเขาอะเข้าใจ
อืม
บริบทที่มันเปลี่ยนไปแล้วของคนพิการ แล้วก็ให้เข้าใจให้ได้ว่าสตรีพิการอะหรือคนพิการมันพัฒนาได้
โดยการ
ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ต้องสร้างอาชีพให้เขานะคะ ให้เขาสามารถประกอบอาชีพมีรายได้ เพราะว่าเรื่องรายได้อะค่ะ เป็นเรื่องสำคัญมากเลยในในต่างจังหวัด
อืม
ถ้าสตรีพิการคนนั้นน่ะ ซึ่งเขาเคยดูแลต้องดูแลทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะ ในครอบครัวต้องดูแลหมดทุกอย่าง แต่เมื่อสตรีพิการคนนั้นน่ะ ได้พัฒนา ได้มีอาชีพ เริ่มมีอาชีพ ซึ่งจะมีเงิน
ค่ะ
สำหรับใช้จ่ายต่อของตัวเองได้แล้วยิ่งพัฒนาไปถึงมีรายได้ในการที่จะดูแลครอบครัวได้
ค่ะ
อันนี้ค่ะ มันจะเป็นจุดสร้างความเข้าใจ ให้กับ ครอบครัวต่างๆ ที่อยู่ในบริบทของ ของคนพิการนั้นน่ะได้ค่ะ
อืม
แล้วสิ่งสำคัญเลยอะค่ะ
ค่ะ
ต้องปลูกฝังความคิดของตัวสตรีพิการก่อน
อืม
ว่าตัวเขาอะ ยังพัฒนาได้
รักตัวเอง
อืมค่ะ
เนาะต้องรักตัวเอง แล้วก็ต้องเคารพตัวเองนะพี่เนาะ ต้องสร้างศักดิ์ศรีให้ตัวเองนะ เพชรคิดว่านะพี่นะ
ใช่ค่ะ พี่พยายามให้เขาเห็น ตัวอย่างของคนที่พัฒนาแล้ว ประสบความสำเร็จได้ มีฐานะ มีครอบครัว ดูแลตัวเองได้ แล้ว
อันนี้เข้าใจ
เติบโตไปถึงดูแลสังคมได้
ค่ะ คือเนื่องจากว่าเพชรเนี่ยเป็นสื่อที่ทำเกี่ยวกับผู้หญิงพิการเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อมูลในวันนี้ที่เพชรให้ ที่ ที่ ที่เราคุยกันเนี่ยค่ะพี่ มันเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากเลย ถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้มารวมกัน แล้วก็ทำกันหลายๆรายการ ให้สังคมเห็นเรามากขึ้นนะนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
สังคมก็จะรู้จักแล้วก็เข้าใจเรามากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างดีอย่างมีความสุขได้นะพี่ เพราะเราเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็หวังว่านะพี่นะ หวังว่าในวันข้างหน้าน่าจะมีรายการที่เกี่ยวกับคนพิการ อาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสตรีพิการ หรือว่าเป็นคนพิการโดยภาพรวมนะ ในสังคมบ้านเรามากยิ่งขึ้นนะพี่เนาะ ค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะ ก็ได้ข้อมูลได้ความรู้จากพี่จอยเยอะมากเลยนะคะ ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการทำสื่อหรือว่าการทำงานเกี่ยวกับผู้หญิงพิการนะคะ ช่วงหน้าค่ะยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ ที่พี่จอยจะมาบอกเล่าให้เราฟังอีกนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนค่ะ แป๊บเดียวค่ะ
ให้สังคมเห็นด้วยว่ายังมีสตรีพิการอยู่นะ แล้วสตรีพิการก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาใช้ชีวิตสังคมอะค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าสตรีพิการอะเขายังมีการพัฒนากันอยู่
ค่ะ
แล้วเขายังมีการขับเคลื่อนเดินไปข้างหน้ากันอยู่
สองช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เราจะพูดคุยกันในเรื่องของการทำงานของพี่จอยซะเยอะเลยเนี่ย เพชรเชื่อว่าจริงๆแล้วในวันนี้ น่าจะมีหลายคนที่อยากจะรู้จักพี่จอย ในฐานะที่เป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะว่า
ค่ะ
เอิ่ม พี่จอยใช้ชีวิตยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เป็นผู้หญิงพิการแล้วแบบทำงานขนาดนี้หรืออะไรเงี้ย แบ่งเวลายังไง อ่ะทีนี้ถามก่อนเลยว่าพี่จอยตอนนี้เนี่ยพี่จอยอยู่กับใคร
ตอนเนี้ยนะคะเอ่อด้วยที่ว่าตอนเนี้ยพี่อะก็อายุเยอะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เสียไปหมดแล้วนะคะแล้วพี่อะเป็นลูกคนสุดท้องใช่ไหมคะตอนนี้ก็เลยอยู่กับพี่สาวคนหนึ่งอะค่ะแต่ถามว่าพี่แบ่งเวลายังไงพี่อะเอ่อจะอย่างที่บอกอะค่ะจะพยายามใช้ชีวิตให้เหมือนกับคนทั่วไปสตรีทั่วไปไม่ได้เน้นว่าตัวเองเป็นคนพิการนะคะ
ค่ะ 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 อืม
ก็พยายามใช้ชีวิตอย่างวิถีชีวิตให้เหมือนกับคนทั่วไป
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ออกไปสู่สังคมให้มากที่สุดถามว่าออกไปทำไมเพราะว่าเวลาที่สตรีพิการน่ะออกไปสู่สังคมอ่ะเหมือนกับว่าเราได้พักผ่อนด้วยแล้วเราก็ได้สั่งให้สังคมเห็นด้วยว่ายังมีสตรีพิการอยู่นะแล้วสตรีพิการก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาใช้ชีวิตอยู่ในร่วมในสังคมของคนทั่วไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันก็ทำให้พี่มีความสุขเราจะตั้งกลุ่มว่าสามวัยหัวใจเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ อืม อ่ะ
อย่างเงี้ยค่ะก็จะไปมีไปล่องเรือไปเล่นน้ำตกไปปีนภูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออ อืม
แล้วหลานๆหรือเพื่อนที่ไปเขาก็จะรู้ว่าเขาสัมผัสกับคนพิการอย่างเราอย่างเงี้ยเออเขาจะช่วยแค่เฉพาะที่เราอยากได้รับความช่วยเหลือเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ความสุขใน ตัวของพี่จอยเองเนี่ย พี่จอย สร้างความสุขให้กับตัวพี่จอยยังไง หรือว่าพี่จอยมีความสุขกับอะไร เวลาอยู่ตรงไหนแล้วจะมีความสุข
เอ่อพี่อยากจะมีความสุขกับการที่ว่า พี่เป็นคนที่ชอบงานนะคะ
อืม
ถ้าได้ทำงานแล้วเนี่ยจะมีความสุขเอ่อยิ่งเป็นงานที่พี่รักนะคะพี่ก็จะมีความสุขกับมันแล้วไม่รู้สึกเหมือนกับว่าทำงาน
ค่ะ
แล้วก็จะมีความสุขกับการที่เราได้ได้ทำแล้วกลับมาบ้านได้นอนพักได้ฟังเพลงได้พูดคุยกับเอ่อพี่น้องบ้างลูกหลานบ้างได้ไปเที่ยวเอ่อตามแหล่งธรรมชาติบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นความสุขของพี่ละค่ะ
ค่ะ
อันเนี้ยพี่ก็จะแฮปปี้กับมันโอเคเราทำงานเหนื่อยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่พอเรากลับมาถึงบ้านใช่ไหมคะเอ่อเหนื่อยกายพอนอนหลับพักผ่อนมันก็หายละวันรุ่งขึ้นเราก็มีสุขภาพมีกำลังใจมีทุกอย่างที่พร้อมที่จะกลับไปลุยงานใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม วันว่างหรืองานอดิเรกของพี่จอยเนี่ยที่พี่จอยสนใจเนี่ยอาจจะทำอยู่หรือว่าอาจจะมีความสนใจยังไม่ได้ลงมือทำเนี่ยคืออะไรอะพี่
เอออย่างที่บอกอะค่ะพี่อยากจะเป็นคนที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่างาน ดี ไอ วาย
อ๋อ
อาค่ะ
เหรออืม
ถ้าเวลาที่พี่ว่างจริงๆอย่างช่วงโควิดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนเนี้ยอ่างานที่หลักๆที่เคยออกไปในพื้นที่นู่นนี่นั่นก็อาจจะต้องถูกชะงักไปพี่ก็จะมีเรื่องของการทำงาน ดี ไอ วาย อ่าปักผ้า
อ๋อเหรอ
ค่ะ
มีความเป็นผู้หญิงเนาะแต่ดูแมน
อันใช่ค่ะ ลืมบอกไปนิดนึงอะค่ะพอดีพี่จบคหกรรมเอกผ้ามาโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเรื่องของงานเสื้อผ้างานปักเย็บปักถักร้อย
อ๋อ อืม
จากนิสัยคนที่มองหมกเหมือนเฮลเฮลแต่งานพวกนี้ก็เป็นนะคะแล้ว
มันยิ่งทำให้เรามีแรงเนาะ ทำเท่าไรก็ไม่เหนื่อยสักที เพราะฉันก็ชอบทำเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วยิ่งนะคะถ้าเราทำแล้วประสบความสำเร็จเราสามารถแบ่งปันให้คนอื่นเอาไปทำมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอันเนี้ยจะเป็นความสุขที่เราได้มากๆเลยสุขใจมากเลยอะค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมิน่าพี่จอยถึงสนใจชอบกระป๋งกระเป๋า อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ใช่ค่ะ
เพราะพี่จอยชอบแบบเย็บปักถักร้อย อะไรอย่างเงี้ย กระจุกกระจิก
ค่ะแล้วพี่ก็มีความเชื่อว่าผู้หญิงอะยังไงอะเรื่องพวกเนี้ยยังไงก็ยังมีความต้องการอยู่เพราะฉะนั้น
อืม
มันก็ยังสามารถเป็นตัวที่จะสร้างอาชีพไปได้อยู่ค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่พี่สนใจก็คืออ่านหนังสือแล้วก็ติดตามความคืบหน้าในเรื่องของงานคนพิการต่างๆว่ามันมีกฎข้อไหนออกมาใหม่ไหม
แล้วถ้าเป็นแบบเป็นแบบไร้สาระ
พี่จะเป็นคนชอบ
อย่างงี้ เคยไหมพี่ ดูแบบพวกการ์ตูน หนัง อะไรอย่างเงี้ย มีไหม?
ถามว่าการ์ตูนเนี่ยพี่ก็ดูนะคะแต่ไม่บ่อยส่วนใหญ่พี่จะชอบเป็นในเรื่องของเพลง
มุมนั้น อืม อ๋อ
อ่าพี่จะเป็นคนชอบเพลง
มันเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่เพชรคิดว่าน่าจะไม่ค่อยมีใครได้เห็นพี่จอยในมุมนี้ แล้วก็อาจจะไม่ทราบว่า โอ๊ย ตายแล้วนายกสมาคมสตรีของเราเนี่ยชอบ ชอบเย็บปักถัก ร้อย เนาะพี่เนาะ เออ แล้วก็ชอบร้องเพลง ซึ่งพี่เนี่ยเป็นตัวแทนของผู้หญิงพิการอีกหลายๆคนนะพี่นะ พี่มองว่า
อย่างน้อยๆนะคะในโอกาสในวันนี้ที่พี่ได้มาออกเนี่ยพี่ก็อยากจะให้สังคมอะค่ะเห็นว่าสตรีพิการอะเขายังมีการพัฒนากันอยู่แล้วเขายังมีการขับเคลื่อนเดินไปข้างหน้ากันอยู่เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะมันจะได้เกิดพลังเกิดกลุ่มก้อนเกิดความเปลี่ยนแปลง
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้คุยกับนายกสมาคมสตรีพิการประเทศไทยนะคะ ซึ่งสนุกมาก วันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณพี่จอยมากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญของรายการเรานะคะ เพชรเชื่ออย่างหนึ่งว่างานด้านคนพิการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านของสตรีพิการหรือว่าภาพใหญ่ของคนพิการเนี่ยนะพี่นะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ต้องการการเผยแพร่ ต้องการที่จะให้สังคมเนี่ยเขาได้เห็นเราอย่างจริงจัง ได้รู้จักเราแล้วก็เข้าใจเราจริงๆอะไรเงี้ยพี่ เพื่อที่ว่าเราจะได้อยู่ร่วมกันได้นะคะพี่ ก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นในเร็ววันนะพี่นะ ค่ะ วันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วค่ะ เราสองคนนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในอาทิตย์ต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่คะ
ตัวพอคอเหรอ
พี่ทำบัตรไหมอืม
เออมีค่ะพี่มีบัตรคนพิการแต่ว่าตัวพี่เองไม่ค่อยได้ได้
อ๋อ ใช้ไหม
ใช้สิทธิ์สักเท่าไหร่เพราะว่าพี่มีสิทธิ์อย่างอื่นด้วย
อืม